อันเราเป็นได้มาบ่เจ้าเราเป็นได้มาบ่รู้
ตอนนี้กำลังซ้อม ซ้อมซ้อมกันมา การขึ้นบ้านใหม่นะ
มาคอยละยางมาก
ผู้นึงนะผู้นึงนะเป็น เออ
มาคอยละยาง
อาจารย์ก็จะ
เออคนมาแต่เมืองกงเมือง
อ่าสมมติ ว่าเป็นพ่อค้านะครับ มาจาก อ่ามาจากค้าขาย แล้วก็ ไม่มีที่นอนก็เลย ที่ทางว่า มา ขอนอนนะครับประมาณนั้น
พระพุทธรูปแล้วก็หุ่นเนาะ เข้าเวียนแล้วสะก้อนสามรอบ เอาไปละได้วันนี้นะมาแต่ไกลพ่อมีไปน้ำบ่พ่อมีมาน้ำบ่
ย่ามาแต่ไหน
มาแม่
พ่อจะพ่อจะพ่อถาม พ่อแบบตีเลย
เจ้าเข้าไปแล้วแม่เจ้า
ไปอยู่ในเฮือนแม่
เดี๋ยวเราจะแห่พาดบ้าน
สรุปไปค่ะ เจ้า
คือยังไงถุงพายมาพายเด้อ
พาดบ้านนี่ค่อยเป็นยางลำบากเจ้าเออมายางน้ำหลัง
เอา
ได้ไปอยู่
เพิ่นเอายังไงครับนี่ เอาซ้ำนะบ่
เอาไปนุย่างน้ำหลัง
เอาไว้นั่นละกล้องเจ้าน่ะ
กล้องตั้งไว้เด้อกล้องตั้งไว้ก็ได้
อุ้ย
กล้องตั้งไว้ก็ได้
มาดูพิธีการขึ้นบ้านใหม่นะครับ ตอนนี้ บ้านใหม่ยูทูบเบอร์นะที่สวนยางครับวันนี้ลุงพลป้าแตนก็มาเป็นสักขีพยานขึ้นบ้านใหม่ด้วยเนาะ
มันจะมีพระ เจ้าหน้าแพร่พาดบ้าแน่จ้า เอ็กซ์ผู้เฒ่านี่
เอาอันนี้ก็ได้นะ แพร่แพร่นี่จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี
นี่เสื้อนี่ เอาเสื้อนี่
ได้เลย
บ่ได้หรอก
เดี๋ยวเราจะเดินเวียนอ้อมก่อนเนาะ
ไปทั้งพูดอันนี้ก็ยังมาวนได้
อ่าไป
วนขวา
วนขวาก่อน ตาม
อ่าเดินตามกันครับ ไม่ต้องย่างมันสั่น
อันนี้เราจะเดินนะคะ
ตั้งไว้นี้ล่ะ ไป ไปไหมย่างตามขึ้นไหม
ยกขากล้องไปดิ
บ่
ต้องสองตัวยกไป
บ่ไปแล้ว
ตอนนี้ก็ วนขวามาแล้วหนึ่งรอบนะครับทุกคน
มาน้ำก็เยอะบ้านนี้น้ำก็เยอะ
น้ำก็อยากครับ หิวก็หิว หิวข้าวก็หิว หิวน้ำก็หิวนะครับ
ขออยู่น้ำเด้อลูกหลานขออยู่น้ำ เราก็นั่งพายก็นี่ฮะแหละ
รอบที่หนึ่งผ่านไปนะครับ
นั่งวนตามไปไปเฮิรนเฮ้ย
เยี่ยมในบัตรถามอะไร เยี่ยมในบัตรถาม
วันนี้ รอบที่สองแล้วเนี่ย
อ่า
ขอผ้าขอเศร้า
ยาอาชีพก็ถามนะครับ
หิวข้าว
ถามเจ้าของบ้านนะ
นี่รอบที่สองแล้วนะครับ
มาแต่ไก่เถอะนะ
มาแบบมามืดอยู่นี้บอก
หอบลูกหอบเต้าบนนั้น
หอบลูก
มีรอบที่สองแล้วนะทุกท่าน นี่ได้หอบคากล้องบ่ เออ
สั่งมาอย่างอีแล้ว มีได้มองเฮาบ่เดี๋ยวนี้
นี่เฮิรนขอเฮิรนเฮิรนแน่ขอเฮิรนเฮิรนทางนางเฮิรนแน่
ก็
อันนี้เฮิรนเฮิรนเนาะ
ขึ้นให้ขึ้นบ้านใหม่แอปไซเลยพี่น้อง
สองรอบเออไม่เห็นสามอยู่แล้ว
เจ้า
บอก สามสามสาม
มาแต่ใส่
มาแต่มึงบกบกมึงว่าง
มาแต่ใส่นะกูมาไก่
ถูกยัง
โอ้ยถงอันนี้กระทงมาแต่ค้าแต่ขายมาแต่อัน อันนั้นไม่ได้มองผู้อยู่มองเศร้ามาขอผู้อยู่ขอเศร้า
ถุงค
ถงเงินถงคำ ถงเงินถง
เจ้ามา
ค
เจ้ามารับมาดีมาคำมาคูนบ่
ำมาจบมาดีมาคำมาคูน
เห็นเจ้ามาจบมาดีมาคำมาคูน ก็เพื่อนคอยก็จะพอได้นอนอยู่หรือเจ้าให้มานอนก็ได้
จ้า มาคำมาคูนมา มา ล้ำมาโลยมาดีมา มาได้เงินได้เงินได้เงินทั้งได้ค่าผ้าหางผ้ามี ผ้า
เป็นตลาดไปด้วย
รวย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 
มามา
อาชี
จ้า
ปิดตลาดไปด้วยอยู่บ้านหลังนี้
รวยเป็นตะหังแต่มีเป็นตะได้โชคได้ลาภ
มาขึ้นมา
อ่ะ
โจ
ปิดตลาดไปด้วยอยู่บ่ เป็นตะรวยไปไหน
ไปไหน
รวยรวย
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 รวยรวยรวย
รวยรวยรวย
รวย
ลงเล็งๆอันนี้ ได้แล้วลงเล็งๆได้เป็นไรด้วยเป็นอะไรบ่ได้เลยเนาะ
เตรียมไปยึดใส่มา
อะไรวะ ไปถึงนู้นอะไร
ลุงโดนป่ะ กล้องลุงอยู่ไกล
ตอนนี้ขึ้น
น่ะ เงินแล้วเอาประตูประตูปิดไปเนาะ
เจอคนเดิม
เสียงไหมครับเสียงผมดังไหมเนี่ย เออดังอยู่อ่ะ
อ่ะลุงเข้าไปก่อนค่ะ
เอ้าเขาอันนี้มันต้องเข้าไปอยู่
เออของแข่งเขาก่อน
อ่าแล้วครับไป
ชีไม่ต้องตีข่อยเลย
พระรัตนตรัยคุณบูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าฐานที่สถิตอยู่ใน แห่งคนตำบลนี้ ในมองนี้ล่ะ ลูกเรามาขออยู่พักอาศัยขอให้มีดีมีแห้งให้เขาทุกข์เขาใครให้เขาล้ำเขารวยให้เขาอยู่ดีมีแห้ง มาถึงเรือนใหม่ของแอดไส้เนาะไส้ชาแนลก็ขอเขาทำมาค้าขายทำมาค้าขึ้นขอให้มีความสุขความเจริญ ตั้งแต่วันนี้ต่อไป
สาธุ
สาธุ สาธุ
สามรอบ
นอนนอนกันเล่นนอนกันเล่นน่ะ
เดี๋ยวไก่หันให้คอยนะ เดี๋ยวคอยเด้อ
เอาเสียไก่ขันเสียงาเสียไก่ขัน
เดี๋ยว
นอนสักก่อนนอนสักก่อนนอนสักก่อน
มีแน่นอนว่าเยอะไก่หันเลย โอ้ย
ช่างพงเด้อไก่เด้อ
ว่าได้ยินตื่น
ใกล้บ้านนี่ขยันเนาะ
ช่างพง เอาเดี๋ยว เออเอาไก่สมบูรณ์เลย
เอา
ตีปีกได้ไหมเนาะ
บอกขันได้สิขันเด้อ
เออี
ไก่ตัวเมีย
อันนี้ไก่ตัวเมียไก่ตัวเมีย
โอ้ย โอ้คือเลย ใส่เป็นไก่แจ้
เสียงไก่
แจ้ไก่แจ้
ไก่
แจ้
โอ้
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ว่าจะเปิดลำโพง
คือตื่นไหมเดี๋ยวหัว
ฝันดีว่ะฝันดีว่ะ
โอ้
เลยมาอยู่มาเศร้าเมื่อนั้นนี่วันดับวันดี
แต่ช้า
วันเงินเก่ากำข้ามเก่าห้อยเป็นเด้อ
โอ้สา
มาอยู่เฮือนหลังนี่ร่ำรวย เงินทองเงินไหลน่องทองไหลมา โอ้โชคดีห้างนี่เออเสาเฮือนบ่ได้แตกเสาแหงบ่ได้แหงแล้วมีแต่ความสุขความเจริญ ผู้ใดเขามาอยู่เฮือนหลังนี่ ขอให้ร่ำรวยเออผู้ขาตาภาพมาสิไป ต่อเด้อบาดเด้อ เขากินน้ำก็สิได้เมื่อขอให้โชคดีร่ำร่ำรวยๆเด้อ
สาธุ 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 เป็นอันเสร็จพิธี
ครับ ตามความเชื่อเรานะฮะโอเคนะครับ
ย่า
บ้านเรามี
ย่า บอกตาพื้นเอานั่นมาหน่อยนะ
พิธีแล้วนะครับ นี่เป็นการขึ้นบ้านใหม่ของผู้ไทยนะครับผม
ขี้ดื้อที่เรียนเรียนเรื่องของ
ชาวผู้ไทย
ป่าบ้านนอนสิก็มุ่งเหมือนนะ เขาจะคล้อง
ก็ขอจบลงไปเท่านี้ก่อนนะครับ
จะคล้องเฮือน
จะของเฮือนกันนอนสามคืนก่อนเด้อ